สวัสดีครับ พบกับเช้าวันพฤหัสที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะครับ ทางเรามีบริการส่งฟรีนะครับ ด้านหลังจะมีตัวอักษรคำว่าเฮงนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์นี้เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ แตกลายงาสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สองนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาชัดเจนครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ องค์ที่สองนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์นี้เนื้อสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ องค์ที่สามนะครับ ด้านหลังจะสลักคำว่านาคหลวงนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆเลยนะครับแตกลายงาสวยๆกันเลย องค์ที่สี่นะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สี่นะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่ห้านะครับจะสวยประมาณนี้กันเลย องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนมากเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หกนะครับ สวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เจ็ดก็จะเรียบประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆมากเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อแก่นๆแห้งๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆเลย ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ เนื้อจะเนียนๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ องค์ที่เก้านะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนมากเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่เก้าก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบนะครับ องค์นี้เนื้อเก่าๆมากเลยนะครับ เนื้อสวยๆกันเลย เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแห้งๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด สิบสอง องค์นะครับ สิบสอง รายการนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ